หลังจากที่ผมเคยอบรมจากของทางหน่วยงานของพัฒนาชุมชนทางอำเภอเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของผู้นำชุมชน แล้วมีทั้งสิบห้าที่เป็นตัวแทนโหวตให้เป็นหมู่บ้านเราจึงต้อง ทำตนก่อนอันดับแรกก็คือการที่เราจะต้องทำอย่างไรที่จะปลูกผักไว้ รับประทานเองไว้ในครัวเรือน นะครับคืออย่างน้อยๆก็คือลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ สองก็คือเนาะในบ้านเราแล้งจึง จึงที่จะซื้อผักหรือซื้ออะไรเนี่ยมันแพงทุกอย่างเราปลูกกินเองปลอดภัยทั้งสารเคมี รวมทั้งนะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับ ผักต่างๆนะฮะทุกอย่างที่ที่ปลูกเองอย่างน้อยๆเราก็ทราบดีว่าเราไม่มีสารเคมีในสิ่งตรงนั้นเราก็รับประทานปลอดภัยอาหารปลอดภัย นะฮะตามทฤษฎีของพ่อหลวงท่านว่าไว้นั่นก็คือ นะครับให้พอเพียงพอกินพอประมาณ นะครับสิ่งที่ นะครับทุกวันนี้ผมพยายามที่จะให้ชุมชนได้อยู่ดีกินดีก็คือการที่ปลูกผักไว้กินเอง ในการที่เราทำทุกวันนี้อย่างอย่างตัวผมเองก็ทำตัวอย่างให้กับ ชุมชนหรือให้กับพี่น้องได้ดูคือคือผมบางครั้งนะฮะก่อนที่จะ ให้เขาทำตามเราต้องทำตนเองก่อนผมปลูกผักพืชผักผมมีทุกอย่าง ในในในเขตเราก็คือมันแล้งซ้ำซากก็จึงมีการเราไม่เราไม่ทำอาชีพเชิงเดี่ยวก็คือเลี้ยงเลี้ยงวัวไปด้วย นะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นการแต่ละคนที่เป็นผู้นำชุมชน นะครับให้ดึงผู้นำชุมชนมาก่อนแล้วค่อยๆดึงกันไปเพราะการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ไม่ใช่อาจจะพัฒนาได้ทีเดียวนะต้องค่อยเป็นค่อยไปเหมือนพ่อหลวงท่านพูดนั่นแหละครับก็คือก้าวทีละก้าวให้มั่นคง และทุกอย่างก็จะดีนะฮะการปลูกผักนี้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือตัวเราได้ครอบครัวเราได้ นะครับเหลือค่อยเอาไปจ่ายแจกพี่น้องถ้ามันเหลืออีกเราค่อยเอาไป จำหน่ายยังนะครับตลาดนัดชุมชนหรือตลาดประชารัฐก็คือ มีในหนึ่งอาทิตย์มีสามวันก็คือจันทร์พุธศุกร์นะครับณบริเวณกลางหมู่บ้านในชุมชนเราทั้งห้าหมู่นี้หนองติมตะลุมพุกหนองปือทุ่งทะเลหนองกก และชุมชนอื่นที่เข้ามาเข้ามาในตลาดนัดจันทร์พุธศุกร์ นะครับสิ่งที่อยากจะเห็นก็คืออยากให้ชุมชนได้มีอย่างน้อยๆก็ปลูกพืชผักสวนครัวของตนเอง ให้นะฮะให้กับครัวเรือนให้กับนะฮะอย่างน้อยๆก็ลูกหลานให้เป็นแบบอย่างนะฮะคืออย่างที่เคยพูดไว้ก็คือตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน